สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญชนิดสิบบาทของรัชกาลที่เก้า มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เพื่อนๆก็จะไม่พลาดข้อมูลที่ทางช่องนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก็มาพบกับเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับจำนวนทั้งหมดนี้นะครับ มีราคาเกินหน้าเหรียญและน่าสะสม เพื่อรอราคาในวันข้างหน้านะครับ เหรียญแรกนะครับก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ก็มีร้านประกาศรับซื้อ มีช่องประกาศรับซื้อหลายช่องเลยทีเดียว เป็นเหรียญที่อยู่ในอันดับที่ต้นๆของชนิดสิบบาท ต่อมานะครับก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก อันนี้ก็ติดอันดับเหมือนกันนะครับ ติดอันดับปลายๆ ก็มีบางช่องนะครับ ก็รับซื้อนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็เช่นกัน ก็มีการซื้อขายกันแล้ว ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็มีการซื้อขายกันราคาเกินหน้าเหรียญ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญติดอันดับเป็นสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็อยู่ในอันดับที่สองนะครับ มีราคาซื้อขายกันเป็นวงกว้างนะครับ ปีสี่สองก็เช่นกันนะครับ ปีสี่สามช่องสมาคม ชาแนล ไม่มีนะครับ ก็มีปีสี่สี่นะครับ ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ สุดท้ายก็ปีพศสองพันห้าร้อยสาม ไอ้ห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญชนิดสิบบาทของรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม นะครับ เหรียญทั้งหมดนี้นะครับที่นำมาให้เพื่อนๆได้ รับข้อมูล เกี่ยวกับราคานะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็จะมา ทำเป็น รายย่อย นะครับ ในเรื่องของราคาเหรียญละเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับติดตามต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้า พบกันใหม่สวัสดีครับ